สวัสดีดครับพบกับอาจารย์โอ้แล้อาจารย์ท็อปในรายการสนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ทพยากรน,นะครับนะสนับสนุนโดยสนับสนุนโดยท่านอาจารย์โอนะผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบนะ <c oughs> เราก็มาแล้วเหมือนเดิมนะ <c oughs> กดแชร์ออกไปอย่าลืมครับนะ กดแชร์เพียงคนละ9,999แชร์นะแชร์แล้วตามด้วยเชีแรนนะและตามด้วยคำถามอย่าลืมครับกดแชร์ออกไปนะคนละ9,900 99นะ99แชร์ เพียงเท่านั้นเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ9 9 9าแชร์แชร์แล้วตามด้วยชี่อเร่นนะและตามด้วยคำถาม นะแชร์แล้วตามได้ชื่อเล่นแนะตามได้คำถามนะครับนะ<า>เข้ามากันได้มาเฉยเลยอืมตักเงินหนึ่งเลย้ยอืมชอบสอนที่มาชอนเล็กนิดเดียวอืมเอากดแชร์ออกไปครับคนละ9,900 9ัแชร์เท่านั้นนะแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรนน์นะแล้ตามด้วยคำถามนะมาแล้วเหรอชื่ออะไรแชร์แล้วแมมช่วงนี้ขายของดีไหมโ้ยไม่ได้เห็นอะไรเลยเลยไม่ได้แชร์อะไรเลยแต่ก็ไม claro ่เป็นไรเดี๋ยวรอจานโอแชร์ออกไป9,999แชร์ก่อนนะ อะไรติดต่อไว้ที่ยังไม่ได้คุยไม่อะไรเลย,เลยเออลูกศิษย์ถามอะไรมาไม่รู้ปล่อยเขาเลยช่วงนี้ทำงานก่อนคือชาร์จแบตเสร็จอืมอ่ะกดคำว่าแชร์แล้วมันก็ไม่ขึ้นแชร์กำลังติดติดขัดขัดไงย,ยังรัลไม่หมดอ่ะ,อะรอไปนะ อย่าล <át> sure, ืมครับกดแชร์ออกไปคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าเก้าแชร์เท่านั้นเมื่อแชร์แล้วตามด้วยเชฟแรนด์เอ๊ะทำไมกลุ่มหรลศาสตร์มันหายไปไหนหมดหมดไต้ยๆได้ไงแรนตามด้วยคำถามอย่าลืมครับกดแชร์ออกไปคนละเก้าพันเก้ารอยเก้าสเก้าแชร์เท่านั้นนะกดไลฟ์ด้วย นะรู้จักไมนะ่ลายฮะโดยมีท่านอาจารย์โอดูแลรายการเหมือนเดิมนะเข้ามากันได้ครับนะเข้ามากันแล้วในมาดูเข้าหน้ารายการแล้วก็ถามนะอย่าให้เวลา <กด S 1> เสียไปกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะแชร์แล้วซีเบรน คำถามแชร์แอนช่วยกันแชร์นะคะในไทยบ้างในไทยบ้างแหม่มบ้างแหม,ม,ม,ม่มคนแรกไหมนี่คนที่คนเออแหม่ม,มคนแรกอแหม,ม่มแชร์แล้วค่ะแหม่มช่วงนี้จะค้าขายดีขึ้นไหมคะขายได้อยูนค่ะแชร์แล้วค่ะแอนวันนี้มีโชคได้เงินจากหวยลาวไหมคะ ได้ค่ะมีเมตตามหานิยมอะไรมีแค่สองคนหนึ่กดแชร์ออกไปมีหลายคนอะไรแต่เขาไม่ค่อยกดกันอะไรวันจะกลับยังไงเนี่ยก็กดที่เดิมกดแชร์ออกไปคนละ9,999แชร์เอาคนสมคิดสิ่งด้วงขอบคุณค่ะอย่าลืม คนละเก้าพันเพราอยากให้มีคนดูเยอะๆว่านเราอยากให้มีคนแชร์เราเยอะๆบ้ามาแล้วนั่นไงแชร์แล้วค่าแจมจะสอบตำรวจเดินหน้ามีเกณฑ์สอบติดไม่รูดูสามวันนะ,ะ,ะเดี๋ยวดูสามวันให้ยังอีกนานเลยอ่ะให้ขึ้นมา ใช้เวลานานกว่าสามวันนี้นะคะไพ่ไพ่คือจริงๆเราดูแค่สามวันเราบอกทุกคนเลยนะทุกครั้งเลยอะค่ะไพ่บอกให้เตรียมตัวคุณเตรียมตัวแล้วกันคุณแจงคุยังไม่เคยดูอัเรานะเออนะไปเตรียมตัวไปโคราชได้งานทําไหมคะคุณตานะมีโอกาสได้ได้ค่ะได้ให้งานขึ้นเลยนะคะจริงๆอยู่ที่ไหนมันก็มีงานถ้าเราจะทําจริงๆอ่ะแต่มันต้องวางแผนเองนะจะเก่งถ้าจะเก่งนี่คือตัวเองต้องทํางานหาเองคิดเองเข้าใจเองรู้เอง มันถึงยุคแล้วยุคแห่งการออนไลน์ตลาดแห่งการต่อสู้นะอย่างไร้ขีดจำกัดไร้ความปานีคิงถึงไม่เท้าว่ามันพวกกิจการส่วนตัวใช่โดยจริงอะ่ะถ้าคุณอะ่ะลงทุนกิจการส่วนตัวหรือคุณสร้างกิจการส่วนตัวเองคุณจะโตเองโดยธรรมชาติแล้วเป็นระดับคิงนะคะทำงานสำเร็จได้นะไปไปได้ด้วยดีนะใช้ความฉลาด พอสามารถของตัวเองการใช้วิสัยทัดกว้างไกลของตัวเองอะไรเงี้ยวางแผนอนาคตเรื่องงานแล้วก็เรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องขั้นตอนอะไรของคุณเองอได้หมดเลยอะ่ะคือถ้าคุณคิดคิดตลาดคุณเองคุณแจงโตเองอืมไพ่บอกว่าเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะข้างหน้านี้เราจะดูพเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันนะคะและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันแน่นอนนะคะสวัสดีค่ะคุณนัทกุลละานัทกุลละพาหรือเปล่าคะกดแชร์ออกไป ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพีมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะข้างหน้าเราดูสวบันนะคะดูเรื่องอะไรบ้างไพ่ยิปซีนะคะเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะและมีการดูดวงแบบสงวนไว้ดูสำหรับส่วนตัวเท่านั้นมีค่าครูก็คือ การสื่อเทพสื่อวิญญาใช้ยาสัมผัสนะคะโดยใช้ไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะอันนี้สงวนไว้สําหรับดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะทงังแชทมา,ามีค่าครูนะคะข้างหน้านี้เราดูไพ่ยี่นะคะแชร์แล้วค่ะฝ้ายจะได้แมวสีขาวหางลายคืนไหมคะน้องอยู่ไกลบ้านไหมคะนี่สองคำถามค่ะตัวเป็นว่าจะได้คืนไหมแค่นี้ง่ายๆนะย,ย,ยังไม่ได้คืนโอ้โหแบบยากมากที่จะได้คืนนะคะ แชร์แล้วค่ะพึ่งขายเครื่องสำอางออนไลน์ปังไหมคะปังดีค่ะได้เงินเยอะเลยนะคะแชร์แล้วค่ะเก่งอ๋อไม่มีผู้แชร์ชรขอผู้แชร์ครับขึ้นเหนือเชื่อต้องแชร์ก่อนนะคะแชร์ออกไปแล้วตั้ง่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารนณะลูกๆโลกลมๆนะคะถ้าแชร์แล้วตั้งไปเฉพาะเพื่อนมันจะไม่เห็นนะคะ แล้วก็ถ้าแชร์เปนในกลุ่มนะเขาไม่อนุมัติโพสเพราะว่จะไม่เห็นเหมือนกันติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอซิริกรอภิรัตโอซิริกรอภิรัตเบอร์โทร06199226450925929261 id รายโอ i ิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนัม ah ีตรามหานิยมเบอร์โทร0849266658 ไอดี AJTOP 1.6นะมากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามครับขอให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชืว่อเร่องคำถามนะคะจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะคะถ้าแชร์ออกไปแล้วตั้งค่าความเป็นส่วนตัวว่าเป็นสาธารณะนะคะ ก็ข้างหน้าน uh, ี้เราจะดูไพ่ยิปซีนะคะเรื่องอะไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะดูเพียงแค่สาวันเท่านั้นนะคะแชร์แล้วค่ะมี่ภายในสิ้นปีนี้ดูแค่สามวันครับคนชื่อสุวรรณในจะติดต่อกลับมาไหมคะสามวันนี้เขาจะติดต่อมาไหมนะคะคุณมี่ติดต่อมาภายในสามวันค่ะดูแค่สามวันครับแชร์จนมีอะแชร์แล้วค่ะเก่งการเงิน หาหาได้อยู่นะการเงินได้จากคนที่ชอบพอกันขึ้น,ข,นขึ้นอย่างนั้นนะคะมีคนช่วยเหลือได้หรืออะไรเงี้ยอย่าง,งดีอะ่ะมีไพ่สองถ้วยขึ้นอะ่ะเรื่องการเงินก็ยังดีมั่งกดแชร์ออกไปโคละเก้าพันเก้าร้อยเก้ามัน,ม,น,ม,นมันไม่ได้เป็นไพ่บอกว่าหาเงินได้แต่ว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไพ่มันขึ้นบอกว่าเหมือนแบบมีคนช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะมีคนสนับสน,นุนอะไรเงี้ย ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามน,นะกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามน,นะคะกดแชร์ออกไปครับคนละเก9 9ันเแชร์อาจารย์ท็อปจะบอกว่าคนละหนึ่งแชร์ก็ได้นะคะโดยมีน <laughs> อาจารย์โอขอให้แชร์เถอะนะมานะคนละหนะ่้อนะคนละหนึ่งข้อนะคะอ่ะตอนนี้เป็นเวลาใกล้เวลหมดเวลาลงแล้วนะครับติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอได้ที่ เฟซบุ๊กโอซิริกรอภิรัตเบอร์โทรศ6 1 9 9 2กหนึ่9 2ก้าเก้าสองสองหกสี่ห้าย์้าสอ้นไดีไโอซิริกหนึ่าสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในระยะเวลา15นาที30นาที60นาที ไพยิปซีไพ่เทพพลังจิตรตรวจองค์รงตรวจเทพนะคะรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งสารถอนสารวงสมวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมน,นะคะสนใจติดต่อมาครับชื่ออะไรครับแชร์แล้ว่่าเขียวเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นคะ ผมดูแค่ว่าสามวันนี้จะดีขึ้นไหมมันเป็นไปตามโชคชะตาไหมไปทางที่ดีนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีนะคะโดยที่มีท่านอาจารย์เออภครในสามวันนี้นะคะมาดูแรมในรายการทุกรอบ่ามีอะไรอีกไหมเดี๋ยวเราจะไปที่เพจะไรเพจสารมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิพยากรนะคะดูดวงกันอีกนะคะที่นี่ดูรลดูไพ่สี่เรื่องทั่วไปนะคะคนละหนึ่งคำถามนะคะ ที่เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทศนิมพยากรต่อจากนี้นะแล้วก็เพจยิปซโอสตรีกรต่อจากชมรมต่อนะคะอะมามะคุณมิววันพุธความรับเป็นยังไงบ้างไม่สถานะเลยค่ะโสดแต่งงานหรือมีแฟนไม่ได้ให้มานะคะบอกไม่ได้อนี้ตอบไม่ได้หมดเวลาเราด้วยไปละไปชมรมนะ